เอโย สวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้นะฮะ น่าจะเป็นคลิปที่ต่อกับ SD Card เนาะนะ ก็ถ่ายในวันเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าก็แบ่งเป็น สอง คลิป เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับ เคสที่เอาไว้ใส่แบตเตอรี่สำรอง แล้วก็เอาไว้ใส่ SD Card สำหรับคนที่ซื้อ SD Card ไปแล้ว แต่ว่าอาจจะมีการ์ดหลายตัว มีแบตเตอรี่หลายตัวนะครับ ควรที่จะใช้กล่องหรือใช้เคสแบบไหนดีในการที่จะเก็บ SD Card หรือว่าแบตเตอรี่นะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องซื้อเคสไปทำไม จะต้องแบบซื้อกล่องเก็บการ์ดเก็บแบตไว้ทำไม ทำไมเอาใส่กระเป๋ากล้องไม่ได้หรออะไรเงี้ยนะครับ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ใส่ได้นะครับ ใส่กระเป๋าผ้าใส่กระเป๋ากล้องอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเป็น SD Card แล้วเนี่ยนะครับ SD Card มันค่อนข้างที่จะมีความบอบบางพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้ SD Card ปกติที่เราใช้งานในปัจจุบันใช่ไหมนะครับ ดูด้านหลังตรงนี้ครับ ด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นเพจสีทองที่มันเอาไว้ใช้เขียนนะครับ แล้วก็อ่านของตัว SD Card นะครับ ซึ่งถ้าไอ้เพจสีทองอันเนี้ยนะครับ มันโดนขูดนะครับ หรือว่าอาจจะโดนน้ำโดนอะไรก็ตาม โดนฝุ่นอะไรก็ตามเนี่ย มันอาจจะมีอาการเอ๋อหรือว่า error หรือว่าพังได้เลยนะครับสำหรับตัว SD Card และถ้าเกิดว่ามันเปียกน้ำมันไปโดนนั่นโดนนี่มาแล้วเราเสียบเข้ากล้องเนี่ย ก็มีโอกาสที่กล้องจะพังตามเช่นกันนะครับ ก็จริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดูแบบเฮ้ยไกลตัวเลยนะ เพราะว่าใน วงการของช่างภาพเนี่ยนะครับ ก็มีหลายคนแล้วที่กล้องพังเพราะว่า SD Card ติดไวรัสหรือว่าไปเปียกน้ำมาแล้วเสียบเข้ากล้องนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ต่อให้กล้องเป็นกล้องแบบ weather seal นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเสียบ SD Card ที่มันมีความเปียกความชื้นเข้าไปในตัวกล้องเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับมีไวรัสเข้าไปในข้างในอ่ะ เออ แล้วมันก็แบบพังหมดเลยนะครับผม มันก็มีนะเคยเกิดขึ้นแล้วในวงการช่างภาพนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะใส่ใจกับเรื่องของการเก็บพวก SD Card พวกอะไรเงี้ยนะ เออ ถ้าเกิดว่าใครเป็นยุค เก้าสิบ นะ เกิดทันอะไรเงี้ย ก็จะน่าจะรู้จักพวก ซี ดี ใช่ไหม พวก ซี ดี แผ่น ซี ดี ที่เสียบเข้าคอม หรือว่าพวก Memory คอมสมัยเก่าที่มันเป็นแผ่น ซี ดี อ่ะ เออ นะครับ เรามักจะโดนครูบ่นบ่อยๆว่า เฮ้ย เก็บ ซี ดี เก็บดีๆ อย่าให้ไอ้ดิสด้านหลังมันโดนขูดใช่ไหมนะครับ ก็หลักการเดียวกันครับ คือไอ้ตัวนี้แหละนะ ก็พยายามอย่าให้มันไปโดนขูดโดนอะไรนะครับ ถ้าใครแบบไม่อยากซื้อจริงๆ ก็พยายามเก็บใส่กระเป๋าผ้ากระเป๋ากล้องดีๆนะครับ ที่มันมีผ้ามีอะไรรองอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าผมว่าก็แนะนำให้ซื้อเคสมาใส่ดีกว่า เคสเก็บอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาหามันจะได้หาไม่ยากด้วย ยิ่งช่างภาพที่แบบมี SD Card หลายตัวอะไรเงี้ย มีแบตหลายตัวเงี้ย มันจะได้แบบพกพาสะดวก แล้วก็จัดกระเป๋ากล้องได้ดีนะครับ อาจจะเห็นหน้าผมเต็มเฟรมหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมารีวิวไงนะ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นเนาะ จริงๆ พวกเคสกล้องหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็หาซื้อได้ใน Lazada ใน Shopee นะ ได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบรนด์ไหน เพราะว่าส่วนมากแล้วก็คงจะต้องเป็นแบรนด์จีนนะครับ เพราะว่าแบรนด์จีนเนี่ยต้องบอกเลยว่า Quality อาจจะสู้อินเตอร์ไม่ได้ แต่ว่าในเรื่องของความครีเอทีฟเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ แบบกล่องนึงแม่งใส่ SD Card ได้ สิบ ตัว แบตสองตัว แบตสี่ตัวอะไรเงี้ย คือแบบมึงคิดได้ยังไงว่ามันมึงเก็บได้ยังไงนะครับ แล้วก็ไอ้เคสที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยได้ซื้อตามนี้นะ แต่ว่าก็เอามาเป็นตัว test ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นของคุณสมปองนะครับ คุณสมปองอยู่ด้านหลังนะ เจ้าของนะครับ นะครับนี่เป็นเคสที่สมปองใช้แบบจริงๆเลยนะ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ปองอ่าประมาณ สามสี่ร้อย นะครับ ก็มันอาจจะราคาไม่ได้ดูเหมือนแบบเท่า สามสี่ร้อย นะ แต่ว่ามันก็สารพัดประโยชน์นะ ผมว่าราคามันปกติเลยแหละ อย่างของผมเนี่ยโง่กว่านี้อีก ดูโง่เนี่ยประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ คืออย่างของผมอะมันกันน้ำได้ด้วยนะ มันมียางกันน้ำมีแบบโอ้กันละอองฝุ่น คือจุ่มตรงน้ำก็คือแบบคือแบบข้างในไม่เปียกเออ นะครับ อันนี้ สามสี่ร้อย ถือว่าเป็นราคาปกติเลยนะ ไม่แพงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกก่อน อย่างของปองเนี่ย มันก็น่าจะเป็น ไม่น่าเป็น weather seal นะ เพราะว่ามันไม่มียางกันน้ำตรงเนี้ย เออ แต่ว่าอันนี้มันก็กัน กันแบบละอองน้ำได้นะ กันละอองฝุ่นอะไรเงี้ยนะครับ เคสก็น่าจะหน้าตาประมาณเนี้ย เกือบทุกอันอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีหลายรูปแบบเหมือนเป็น เอ ที เอ็ม card อะไรเงี้ย แบบแบบรูปแบบคล้ายๆแบบแผ่นสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย ก็มีรูปทรงของมันอะแต่ว่าอันนี้จะเอามาในรูปแบบของเคสเหมือนแบบกล่องใส่กล้องอะไรเงี้ย ที่เป็น hard case อะ เออ ประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ เปิดมาข้างในปุ๊บนะครับ เอ้ย ก่อนเปิดผมจะให้ทุกท่านทายก่อนนะครับ ว่าไอ้เจ้าตัวนี้สามารถใส่แบตได้กี่ก้อน ใส่ SD Card ได้กี่ก้อนนะครับ ก็ใครทายถูกก็ไม่ได้มีอะไรให้หรอกนะครับ ก็ <laughs> แค่บอกว่าเออ ถ้าเกิดทายถูกคุณก็เก่งไงนะครับ ตัวเล็กแค่นี้มันค่อนข้างที่จะพริกขี้หนูเลยนะนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูเนาะ โอเค ผมจะเปิดแล้วนะ ปึ๊บ นี่ไม่มีอะไรเลย แบตเตอรี่หาย ไม่ใช่ มันอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวแบตตก สามารถใส่แบตได้ทั้งหมดสองก้อนนะครับ สำหรับเจ้าตัวอันนี้เนาะ แบตสองก้อนก็เป็นแบตแบบ แอล พี ด้วยนะครับ เวลาเราเลือกซื้อเคสเนี่ย เราก็ดูด้วยนะครับว่าไอ้กล่องนั้นมันใส่แบตอะไรได้ ใส่ SD Card รุ่นไหนได้นะครับ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วแบบพี่แบตผมมันไม่ใช่ แอล พี มันไม่ใช่ก้อนใหญ่แบบนี้ มันใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูด้วย มันก็คงจะมีของทุกรุ่นแหละเนาะ อันนี้เป็นแบต แอล พี อี หก เอ็น ของทาง Canon นะครับ ก้อนหนึ่งนะ แล้วก็ใส่ได้สองก้อนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ไอ้ตรงข้างบนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นที่ใส่ SD Card ครับ มันไม่ได้มีแบบไว้โง่ๆนะไอ้ตรงเนี้ยนะ ก็แงะออกมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน ฮึบ นี่ มันจะเปิดเหมือนเปิดประตูเลยเว้ยคุณ นี่นะ ฟ้าบ นี่ใส่ SD Card ได้สองอันเห็นป่ะ เออ นะครับ คือมันแบบ เอ้ย สารพัดประโยชน์ ฝั่งละสอง ก็เป็นสี่ สามารถใส่ SD Card ได้สี่อัน แล้วก็แบตอีกสองตัวนะครับผม ส่วนนี้อย่างของผมเนี่ยนะครับ มันจะใส่ SD Card ได้หกตัวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อีกสองก้อนนะ เห็นปะ ไอ้ตัวเล็กแค่นี้คือมันสามารถใส่ SD Card ได้แบบเยอะมากนะ สี่ตัวนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อีกสองตัว อ่ะ เราใส่ในกล้องเวลาเราไปถ่ายอีกนะครับ ก็เป็นห้าตัว แล้วก็ใส่ในกล้องอีกนะครับ ก็เป็นสามตัวอะไรเงี้ย เราก็สามารถพกแบตเตอรี่ได้สามตัว เออ เวลาไปถ่ายงาน ส่วนมากแล้วในส่วนของภาพนิ่งเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ใช้แบตเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบเต็มวัน งานเต็มวันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายวิดีโอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินแบตเตอรี่เยอะพอสมควรนะสำหรับสายวิดีโอดังนั้นเนี่ยการที่มีอะไรพวกนี้นะครับมันดูอาจจะเป็นของแบบก๊อกดูแบบเป็นของเฮ้ยมันไม่ค่อยจำเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นมากนะเวลาคุณไปทำงานจริงๆงานที่มันเร่งรีบงานตรงงานแต่งที่จะต้องเปลี่ยนแบตหรือว่าเมมเต็มอะไรเงี้ยนะครับหรือแบบการ์ด error กระทันหันนะไอ้ของพวกนี้แม่งโคตรมีประโยชน์เลยนะครับระหว่างเราบอกว่าหยิบกล่อง SD card ให้ผมหน่อยกับพี่หยิบ SD card ให้ผมหน่อยระหว่างแบบมีกล่องเนี้ยในกระเป๋ากับ SD card ตัวหนึ่งอยู่ในกระเป๋าอันไหนมันหาง่ายกว่ากันนะครับก็ลองคิดดูเนาะนะอันนี้ก็มาแนะนำนะครับใครจะใช้ตามหรือไม่ใช้ตามก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าจะมารีวิวรีวิวให้ฟังว่าเฮ้ยเราซื้อ SD card ไปแล้วเราซื้อแบตเตอรี่เพิ่มเติมไปแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีกล่องแบบนี้เอาไว้เก็บเอาไว้จัดเก็บเอาไว้เรียงนะครับเวลาเราเอากระเป๋ากล้องเนี่ยไปทีนึงเนี่ยนะครับมันควรที่จะแบบใส่ของได้ full ที่สุดอะนะครับไอ้ของเนี้ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการเก็บแบตในเรื่องของพื้นที่อะไรต่างๆนานาแล้วก็ protect card ด้วยนะครับแล้วมันก็จะมีในรุ่นของแบบสามารถใส่ ซี เอฟ Express ได้ไอ้การ์ดใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็มันก็จะมีนะครับแบบเป็น hard case ซึ่งการ์ดใบนั้นอ่ะมัน สองหมื่น กว่าบาทนะเว้ยคุณพวก ซี เอฟ Express อ่ะราคาหมื่นขึ้นไปอ่ะเออคือแบบมันมันจะมีคุณค่านะครับไอ้การ์ดพวกนี้จริงๆ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยก็โอ้โหก็ตะก็เงินนะ เจ็ดแปดร้อย อ่ะบางทีไปถ่ายรูปมายังยังไม่ได้ทุนการ์ดใบหนึ่งเลยนะครับบางคนอ่ะเออนะครับก็ดังนั้นเนี่ยไอ้ของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ดูแลรักษามันด้วยนะครับผมการที่มีกล่องอะไรเงี้ยไว้มันก็ดีเหมือนกันนะครับช่วยปกป้องช่วยอะไรได้นะครับแต่ว่าแบบเนี้ยเอ่อผมก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้นะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกมันก็อาจจะขูดได้เหมือนเดิมนะครับขูด SD card อะไรได้ก็แนะนำให้ใช้พวกที่มันเป็นฟองน้ำข้างในนะครับแต่ว่านั้นราคามันก็จะสูงแหละแต่ว่าถ้าเกิดคุณคุณไม่ได้ซีเรียสก็ซื้ออะไรแบบนี้มาก็ได้นะครับ สองสามร้อย อะไรเงี้ยนะครับใน Lazada Shopee เยอะแยะมากมายนะครับถ้าตามร้านเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าเพราะว่าของส่วนมากที่เขาใช้กันนะก็จะมีแต่แบบของจีนทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพมือโปรมืออะไรก็ช่างนะผมก็เห็นคนใช้ไอตัวเคส SD card เนี่ยก็เป็นแบบของจีนทั้งนั้นนะเพราะว่าจีนเขาแบบหัวครีเอทีฟไงเออนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครหาของอินเตอร์ได้ของแบรนด์ได้ก็ใช้ของแบรนด์ก็ได้ครับก็แล้วแต่ตามงบประมาณเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวเคส SD card แล้วก็ในซีรีส์ของ SD card นะครับผมก็ใครอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอะไรแบบนี้อีกเนาะแล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็ขออภัยในหน้าที่ด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ